Mitsubishi Triton ปี 2025 เปิดตัวด้วยรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและล้ำสมัย พร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง ประหยัดน้ำมันและรองรับมาตรฐานมลพิษล่าสุด ภายนอกของไทรทันใหม่มีดีไซน์ที่ทันสมัยดุดันพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ภายในห้องโดยสารตกแต่งอย่างหรูหรา เบาะหนังคุณภาพสูงหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่และระบบความปลอดภัยขั้นสูงเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติกล้อง 360 องศา และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Triton 2025 ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะสำหรับการทำงานเท่านั้น แต่ยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งสมรรถนะและความสะดวกสบาย ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าจับตามองในตลาดรถกระบะของประเทศไทยปีนี้ ด้านหลังของ Mitsubishi Triton ปี 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้สอดคล้องกับความทันสมัยและความดุดันของรถกระบะระดับพรีเมียม ไฟท้ายแบบเลดทรงตัว L แนวนอนเพิ่มความโดดเด่นยามค่ำคืน พร้อมกันชนหลังดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรงและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ฝากระบะด้านหลังถูกออกแบบให้ใช้งานได้สะดวกและทนทานมากขึ้น รองรับการบรรทุกสัมภาระหนักได้อย่างมั่นใจ พร้อมระบบช่วยเปิดปิดที่นุ่มนวล สะดวกต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังมีไฟส่องสว่างในพื้นที่กระบะ เพื่อให้ใช้งานได้แม้ในที่มืด โลโก้มิตซูบิชิขนาดใหญ่บริเวณประตูท้ายช่วยเสริมความมั่นใจในแบรนด์พร้อมดีไซน์โดยรวมที่ดูแข็งแกร่ง สมบูรณ์แบบในทุกมุมมองไทรทันใหม่จึงไม่ใช่แค่รถใช้งานทั่วไป แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภูมิฐานและพร้อมลุยในทุกเส้นทาง หากคุณมองหากระบะที่มีสไตล์พร้อมใช้งานได้จริงด้านหลังของไทรทัน 2025 คือหนึ่งในจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้าม ภายในของ Mitsubishi Triton ปี 2025 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ความรู้สึกหรูหราและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น วัสดุตกแต่งคุณภาพสูงเช่นเบาะหนังสีขาวพรีเมียมแผงคอนโซลแบบโมเดิร์นและแสงไฟ ambient light ที่เพิ่มบรรยากาศภายในห้องโดยสาร หน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพเยี่ยมเบาะนั่งด้านหน้าออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับการเดินทางไกลได้อย่างสบาย ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง นั่งได้เต็มที่ทั้งผู้โดยสารและสัมภาระ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกฝั่งซ้ายขวา รวมถึงระบบความปลอดภัยและช่วยขับขี่ครบครัน ทำให้ไทรทันไม่ใช่แค่รถกระบะสำหรับงานหนัก แต่ยังให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถ SUV หรูอีกด้วย หัวใจของ Forza 350 ปี 2026 คือเครื่องยนต์ ESP บวกขนาด 330 cc 4 วาล์วที่ให้ทั้งความแรงและความนุ่มนวลในการขับขี่ทุกสภาพถนน ด้วยการปรับจูนใหม่เพิ่มการตอบสนองและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับทั้งการขี่ในเมืองและเดินทางไกล ระบบ HSTC Honda Selectable Torque Control ช่วยควบคุมแรงบิดล้อหลังป้องกันล้อลื่นไถลเพิ่มความปลอดภัยในทุกการเร่งเครื่อง และยังมีระบบระบายความร้อนที่พัฒนาใหม่ ลดความร้อนสะสมให้เครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะออกตัวหรือเร่งแซง Forza 350 ก็พร้อมพุ่งทะยานอย่างมั่นใจเครื่องยนต์นี้ไม่เพียงแต่ให้พลัง แต่ยังมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ลื่นไหลและเหนือชั้น